เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เนื้อหา คนส่วนใหญ่มีความคิดเป็นศัตรูของตัวเอง คอยกลั่นแกล้งไม่ให้ได้มีความสุข หรืออีกทีพอมีความทุกข์ ก็ปิดกั้นทางออกเสียอย่างนั้น บางครั้งรู้ด้วยสามัญสำนึกอยู่แล้วว่า ถ้าจะคิดแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้ด้วยดี ควรยกเอาอารมณ์บวกมาเป็นที่ตั้ง แต่ในทางปฏิบัติ มักสั่งสมความเคยชินที่จะทำตามใจตัวเอง ในการยกเอาอารมณ์ลบมาเป็นจุดออกตัว จึงเสียนิสัยติดล็อกอยู่กับความคิดทำนองเป็นไงเป็นกัน วิธีฆ่าศัตรูทิ้ง บางทีง่ายๆ แค่เริ่มฝึกจิตให้ฉลาดขึ้น เห็นศัตรูเป็นศัตรู เห็นมิตรเป็นมิตร ถ้าไม่สำรวจตนไม่แยกแยะไว้ล่วงหน้าว่าความคิดใดเป็นศัตรู วูบของอารมณ์แรงๆ จะชวนให้คุณมองว่าศัตรูร้ายคือมิ่งมิตร แต่อาจสำรวจทบทวนตนเองและแยกแยะไว้ชัดๆว่าความคิดใดเป็นศัตรู สติจะทำงานทันทีที่ศัตรูเข้ามา
ไม่ปล่อยให้ศัตรูยึดครองครอบงำจิตโดยง่าย คุณจะแปลกใจว่าชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เพียงไม่กี่วันที่แยกแยะออกว่า ความคิดแบบใดคือศัตรู ความคิดใดคือมิ่งมิตร นิสัยในการคิดคือมโนกรรมที่กำหนดชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิต โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ